สวัสดีค่ะเช้าวันนี้ อากาศฝนพรำๆค่ะมีฝนพรำอากาศเย็นๆค่ะ วันนี้วันที่สองเมษายนค่ะส่วนมากเราจะถ่ายแล้วอัพลงเลยค่ะ วันนี้พามาเพื่อมาชมดอกบิวบาเกียค่ะถ่ายให้ดู อันนี้อีกสวนหนึ่งของเราค่ะวางกับพื้นนี้ค่ะ เล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ชอบวางไม้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะสีตัดกันค่ะนี่วากาลิค่ะสีแดงสดๆค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะไฮบริดค่ะอันนี้ก็ไฮบริดค่ะเห็นคะ สวยมากเลยค่ะออกม่วงชมพูม่วงค่ะอันนี้ก็ อันนี้ก็ชมพูม่วงแต่แต่เด่นทางม่วงเยอะกว่าค่ะ เนี่ยค่ะสวนเล็กๆของเราวันนี้เราพามาชมดอกบิวบาเกียค่ะเพราะว่าเขาอยู่ได้ไม่นานค่ะเราเพิ่งบานเมื่อเช้านี้เองค่ะ ฝนพรำๆค่ะ เนี่ยค่ะ เล็กๆของเราค่ะ ให้ปิด ค่ะ เพื่อนแบบนึงค่ะเนี่ยค่ะ สับปะรดสีเราส่วนมากไม่ค่อยวางกับดินนะคะส่วนเราค่ะเรากลัวหม้อหรือพวกปลวกเนี่ยค่ะเชื้อราอาจจะมาจากดินเนี่ยค่ะ เราใช้หินเนี่ยค่ะแต่ข้างล่างก็มีผ้าปูกชั้นหนึ่งนะคะ เราไม่ค่อยวางกับดินค่ะ มาดูดอกบิวบาเกียต้นนี้ค่ะที่เราเคยบอกเพื่อนไว้ค่ะต้นเขาไม่สวยนะคะแต่ดอกเขาสวยค่ะ ดอกเขาสวย เนี่ยค่ะ มืดๆเลยนะคะไม่มีแดดเลยค่ะ ฝนตกครึ้มฟ้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ม่วงค่ะ สวยมากเลยค่ะ แต่ถ้าเลี้ยงเขาเป็นกอนะคะเวลาเขาให้ดอกเลยสวยมากเลยค่ะ นะคะ ไม่มีแดดเลยค่ะ ไม่ได้ส่อง ดอกบิวบาเกียค่ะ ส่วนเล็กๆของเราค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนนี้วางกับพื้นค่ะ นี่มาดู สายหวานของเราค่ะ เวียนหัวนิดนึงนะคะเพื่อน นี่ค่ะ Sexy Pink ค่ะ ไม้สีหวานของเราค่ะ Sexy Pink ไซส์ต้นแม่ค่ะ นี่ดอนน่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ